พี่ชูครับ
ครับสวัสดีครับ
ชูเจริญดาบรันสารคามมีรายการแล้ว
ครับ
เห็นทีมงานพี่ดีแจ้งมาเราจะชกกับ
กับหนึ่งล้านเล็กครับ
ครับวันที่
วันที่7 เมษายนครับ
7 เมษายนก่อนสงกรานต์
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าค่ายแล้วเข้าค่ายแต่วันไหนอะพี่
ครับ ก็ เข้ามาได้อาทิตย์กว่าแล้วครับก็ทำร่างกายทุกวันครับครับผม
ครับ ก่อนถึงวันนี้ก็ซ้อมสมบูรณ์แข็งแกร่งแน่นอน
ครับ
แล้วมีตัวใหญ่ปั้มไหมตอนนี้ในค่าย
ก็มีครับมีก้องนภามีภูซางใหญ่ก็75 กิโลครับปั้มให้ครับผม
ครับ ช่วยซ้อมให้เราเลยนะครับ
ก็น้องๆในค่ายเยอะครับ
ส่วนการเจอกับหนึ่งล้านเล็กเนี่ยไฟนี้เป็นไฟที่เท่าไหร่อะพี่
ไฟที่ 3ครับครับ
สามปะสาม ไฟแรกเกิดขึ้นที่
ที่
ลุมพินีเหรอ
นครมาครับ
อ๋อที่ใต้เหรอ
ครับแพ้น้องเขาที่ใต้ครับครับ
แล้วก็ไฟสองที่รังสิต
ครับก็แก้มือได้ครับ
เราแก้มือไม่
ครับ
ครบยกหมดเลยปะ
ครับ
สองไฟครบยกหมดเลย
ครับ
ส่วนไฟที่สามก็วันที่เท่าไหร่นะขออีกที
วันที่7ครับ
ราชดำเนินหรือรังสิตพี่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนิน
ครับ
เรามีการต่อน้ำหนักหรือใครต่อน้ำหนักไหมหรือเท่ากัน
เท่ากันครับ
เท่าไหร่ครับ41ป่ะโอ้โห41ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
141ครับ ครับผมก็ต่ำสุดแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วต่อยไฟล่าสุดเราน้ำหนักเท่าไหร่พี่
ต่อย ตอนแรกขึ้นกับเพชรพนมรุ้ง
ครับ
104 42เพชรพนมรุ้งต่อให้1 ปอนด์ครับแล้วก็ วันชกก็มาเลื่อนเป็น142 43วันนั้นก็ชั่ง143ครับ
อ๋อ ครับแล้ว141ต่อยล่าสุดกับใครอะพี่
ก็ต่อยไฟก่อนครับต่อยพี่ฉมวกทอง
อ๋อไฟก่อน อ๋อไฟนั้น141
ครับ
แล้วมีแรงไหม41
ก็ต่อให้พี่ฉมวกทองด้วยนะครับ ก็
ก็ยังพอมีแรงอยู่
พอมีแรงครับก็เร่งได้อยู่ครับ
ครับ
คิดว่าเร่งได้ครับ
เจอกับหนึ่งล้านเล็กมาสองครั้งแล้วจุดแข็งจุดอ่อนของหนึ่งล้านเล็กตรงไหนบ้างครับ
ก็ จุดแข็งก็อาวุธหนักครับ
ครับ ครับ
หนักทุกลูกเลยครับ
ครับ
หนึ่งล้านเล็กเป็นมวยที่อาวุธหนักจริงๆครับ ครับผม
แล้วเราเห็นจุดอ่อนเขาไหม พอเห็นช่องไหม
ก็ เห็นอยู่นะครับ
ครับ
แต่ขอปิดไว้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวเขาไปกันจุดอ่อนของเขาใช่ไหม
ครับ ครับผม
ตอนนี้ไปปล่อยเท่าไหร่ครับชูเจริญ
ก็70ครับ
ประมาณ70กิโลกรัมไฟ141ก็น่าจะลด5โลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณ5โล พี่ชูฝากแฟนมวยให้ติดตามผลงานหน่อยครับเดือนหน้าก่อนสงกรานต์
ครับผมก็ ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับก็ช่วยเชียร์ชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับและเชียร์น้องๆค่ายมวยดาบรันสารคามทุกคนด้วยนะครับก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกไฟครับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ชูครับ
ขอบคุณครับพี่
พร้อมแบบ
ยิ่งใหญ่ครับที่จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับรายการ ศึกสายเลือดครับ เพชรมณีทีมเพียร วันเพ็ญวีระโยธินครับ